ตอนที่โดนปิดประเทศแล้วก็อัตราการส่งออกต้องเป็นศูนย์เนี่ยเราได้คิดกันว่ามันถ้าเป็นเป็นอย่างนี้ต่อไปโรงงานคงแย่แน่ๆ เพราะว่าเรามีคนงานถึง สี่ร้อย คน เราเลี้ยงคนงานหล่อเลี้ยงเข้ามามา สามสิบ กว่าปีแล้ว ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงเท่าโควิด ช่วงนั้นก็คือมาที่เข้ามาบริหารเต็มตัวแล้วนะคะ ก็เลยคิดวางแผนว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้มีการหยุดชะงักแบบนี้เกิดขึ้น ไม่ให้มีการปิดตัว จนเนี่ยค่ะเกิดช่องทางทำตลาดออนไลน์ เพื่อผลักดันการตลาดในประเทศให้มากขึ้น พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อะไรก็ตามถ้าเราไม่หยุดมันก็ต้องมีวันที่สำเร็จเหมือนที่มาดี้เล่าให้ฟังว่าไลฟ์สด ยี่สิบ คนดูมา สอง ปี จนถ้าเราหยุดไลฟ์ไปเดือนที่สองหรือเดือนที่สามเพราะมันท้อมันไม่มี
น้องมาที่ขออนุญาตเริ่มที่ปูม้าก่อนเพราะปูม้าเราส่งให้
มันก็จะไม่มีวันที่คนดูถึง หกพัน หรือ เจ็ดพัน คน ออเดอร์ต่อบ้านนี้คือสั่งกล่องละหมื่น แล้วก็ แปดร้อย กล่องต่อวัน จนต้องหยุดการไลฟ์สดไปเนื่องจากว่าผลิตไม่ทัน ซึ่งนั่นเป็นช่วงที่เป็นเจอวิกฤตหนักๆ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยต้องปิดตัวชั่วคราวบ้าง หยุดบ้าง แต่เรากลับกลายเป็นคนงานเรามีงานทำ ลูกน้องเรามีค่าแรง SCB มีอะไรดีๆ เขาก็พร้อมที่จะ support เราให้เราตลอดโดยเห็นได้ชัดอย่างยิ่งคือช่วงโควิดนี่แหละค่ะที่เขาไม่ทอดทิ้งเราไปไหน เราก็เลยรู้สึกอุ่นใจเสมือนกับว่า SCB ก็คือเป็นเพื่อนคู่เคียงข้างกันมาเดินกันมาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นมาดี้ก็ยังคงอยู่ นึกถึงปูมาไล่นะคะ ต้องนึกถึงสยามแคปเท่านั้นค่ะ เนื้อแน่นเนื้อฉ่ำเนื้อหวานนะคะ ต้องลองกินค่ะ สยามแคปค่ะซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ